สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะครับนี่ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณ 25 แท่งนะฮะก็ 25 26 แท่งก็อยู่สักประมาณ 10,000 กว่าจุดเท่านั้นนะครับ เมื่อวีคที่แล้วนะครับ เราวิเคราะห์บอกว่านะครับมีโอกาสจะ พักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาเดินทางต่อ เพราะว่าเขายังคงสร้าง demand zone ที่เกิดขึ้นนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ก็ยังคงจะสร้าง demand zone ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ เมื่อวันจันทร์เราก็บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อและกำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นนะผลปรากฏว่านะครับก็ขยับขึ้นได้มานิดนึงนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ในระยะใกล้นั้นนะครับเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเป็นสุญญากาศนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะกำลังอยู่ในเรื่องของ demand effective ซะมากกว่านะครับ ส่วนตลาดนั้นนะฮะยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับ อาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดที่เรียกว่า demand effective expansion นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะอันนี้ค่อนข้างจะเดินทางได้ชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ในระยะใกล้นะครับเขากำลังสร้าง demand zone และมีโอกาสจะขยับขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่โดยรวมนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นได้ไม่เยอะ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงได้ไม่มากดังนั้น กรอบการเคลื่อนที่นะฮะและใน week นี้นะครับ โดยทั่วไปนะครับ น่าจะอยู่ในแนวเส้นจิตวิทยาเส้นสีแดงของเรานะครับ แล้ว กับที่เคยทำ high เดิมไว้นะครับ ก็อยู่สักประมาณ 5-6 พันจุดนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับผมว่าขอพักๆอยู่เรนนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market นะฮะ ตอนนี้มีโอกาสที่จะย่อกลับลงมาเหมือนเดิมก็คือเป็นการจบรอบสัญญาณนั่นเองนะครับทำให้สัญญาณนี้เดินทางมาประมาณ 15-16 แท่งนะฮะก็อยู่สักประมาณ 700-800 จุดนะครับ แล้วก็ราคาที่ดีที่สุดเนาะก็อยู่สักประมาณ 2,000 กว่าจุดนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราก็วิเคราะห์ไว้อยู่แล้วนะครับเขาบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกชุดหนึ่งโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะมีในระดับหนึ่งนะฮะแล้ว week ที่แล้วนะครับ เราวิเคราะห์แล้วนะครับ เราวิเคราะห์อยู่บริเวณนี้แหละฮะว่า เขามีโอกาสที่จะเบรกย่อนะครับมีเบรกพักตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างกรอบเท่านั้นไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ไกลนะครับเพราะว่าปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆหรือว่า action market ที่เกิดขึ้นนะครับยังไม่ส่งผลสักเท่าไหร่ผลปรากฏว่า week ที่แล้วยังคงอยู่ในกรอบการเคลื่อนที่ที่เป็นเหมือนเดิมนะครับส่วนใน week นี้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับมีในระยะใกล้นะครับบอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะเราก็คาดการณ์และคงสันนิษฐานว่ามีโอกาสที่จะลงมาทดสอบเส้น low เดิมของ week ที่แล้วนะครับจากราคาปัจจุบันอยู่ที่สักประมาณ 2,000 กว่าจุดนะครับแล้วก็จากราคาปัจจุบันนะฮะลงมาลึกเลยนะครับก็คือแนวเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงนะฮะก็อยู่สักประมาณ 5,000 จุดนะฮะ week นี้เพราะเป็น action market ที่ค่อนข้างจะ สวนทางกับทางเทคนิคนิดนึงนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะครับเมื่อ week ที่แล้วเขาสร้างเนินได้นิดเดียวนะครับมีโอกาสที่จะเกิด divergence นะครับแบบนี้นะฮะมีโอกาสที่จะเกิด divergence นะหรือว่าเป็นเจนขาลงแล้วก็สันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่าณบริเวณนี้มีโอกาสที่จะทำ higher low นะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงแต่นะครับแรงซื้อนั้นนะครับมีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงขายนั้นยังคงกระเตื้องขึ้นมาบ้างด้วยปัจจัยที่เป็น action market ทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟณปัจจุบันนะครับก็คือแรงซื้อแรงขายพอๆกันก็กลับยังคงอยู่ในกรอบ sideway ของ week ที่แล้วอยู่ดีนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะฮะมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ในกรอบการเคลื่อนที่นะครับแบบนี้นะฮะยังไม่เยอะนะครับก็ตามการเคลื่อนที่ที่เป็นกรอบ sideway นะครับจากราคาปัจจุบันนะฮะก็อยู่สักประมาณกรอบ 5,000 จุดนะครับกรอบ Money Management อยู่ที่สักประมาณนะก็ถอยๆลงมาหน่อยนะครับก็อยู่สักประมาณ กรอบ Money Management ใน Time Frame นี้นะครับก็อยู่สักประมาณ 7,000 ถึง 8,000 จุดเป็น minimum ไว้นะครับทีนี้เรามาดูใน Time Frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเช้านี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้ก็เดินทางแล้วนะก็จะประมาณ 1 แท่งนะก็จะสักประมาณ 200-300 จุดเองนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้นะบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับก็ยังคงเดินทางต่อแต่เนื่องด้วยนะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับเป็นเคลื่อนที่ในกรอบ pattern แคบๆนะฮะเราวิเคราะห์มาว่าตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับว่าเขาหนีแนวเส้นจิตวิทยาเส้นสีแดงของเราก็จะขึ้นนะฮะเราที่เราคาดการไว้นะครับเราคาดการว่ามีโอกาสขึ้นจะไปทดสอบเส้น high เดิมแต่ผลปรากฏว่านะครับขยับนิดเดียวนะฮะเหลือไม่เยอะแล้วนะฮะก็อีกสักประมาณไม่กี่ร้อยจุดก็ตามที่เราคาดการณ์นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ เราจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับภายใน week นี้นะครับมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้ก็ตามที่เราคาดการณ์ไว้นะครับเพราะว่าเขาจะเดินทางในกรอบแคบๆเท่านั้นกรอบการเคลื่อนที่แคบๆที่มี demand zone แคบๆเพราะว่าปัจจัยกระทบค่าเงินใน week ที่แล้วไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์ไม่เสถียรเนาะนะครับดังนั้นนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1ก็ไม่แข็งแรงนะครับก็โดยรวมแล้วก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในกรอบเล็กๆเท่านั้นนะครับส่วนเช้านี้นะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับที่เกิดจาก pattern ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ที่อยู่ปลายเทรนด์นะครับมีโอกาสที่อยู่ในกรอบก่อนนะครับในวันนี้นะครับเนื่องด้วยนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินใน week นี้นะครับเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างจะแรงนะครับก็เป็นเรื่องของปัจจัยค่าเงินหมวดที่1นะฮะตัวเลขเศรษฐกิจและตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนั้นนะครับยังคงคาดการณ์ว่านะครับปัจจัยที่มีผลกับค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงได้ ในระดับหนึ่งในต้นสัปดาห์นะครับส่วน ปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2นะครับนะฮะเป็นเรื่องของนโยบายแล้วก็แผนทางการเงินนะครับอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่านะครับส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นทำให้นะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินทั้งสองฝั่งเกิดการขัดแย้งกันนะครับประกอบกับทางเทคนิคนะครับทางเทคนิคนั้นอยู่ในกรอบที่เป็นปลายเทรนที่อยู่ sideway แล้วนะครับดังนั้นกรอบการเคลื่อนที่นะครับมีโอกาสที่จะวิ่งในกรอบกว้างๆนะครับดังนั้นนะครับในการวางแผนใน week นี้นะครับเราจะใช้กรอบ Money Management ที่เป็นรายชั่วโมงนะครับรายชั่วโมงเราดู H4 นะครับเป็นราย week นะครับแบบนี้เป็นกรอบการลงทุนนะฮะก็ให้อยู่ในกรอบสักประมาณนะครับประมาณ 7,000 จุดดีกว่านะครับค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับดังนั้นการวางแผนใน week นี้นะครับมีโอกาสนะครับจากราคาปัจจุบันนะฮะมีโอกาสที่จะเดินทางลงมาทดสอบนะครับ นะฮะแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงของเรานะใครเรียนไปแล้วหรือว่ามีตารางแล้วนะครับกรอบการเคลื่อนที่ของข่าวว่าข่าวเนี่ยนะครับโอกาสที่จะวิ่งประมาณกี่จุดอันนี้ค่อนข้างจะตรงเนาะนะฮะตรงตามเทคนิคของเราเลยนะครับก็อยู่สักประมาณ 4,000 จุดโดยประมาณนะครับแบบนี้นะครับดังนั้นนะฮะหากเราจะวางแผนในการเทรดใน week นี้นะครับเราจะต้องนะครับดูว่ากรอบลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ pattern เดิมนะครับเขาอยู่ในสักประมาณ 4,000 จุดดังนั้นนะครับเราจะหาแนวนะครับอย่างต้น week นะฮะต้น week ก็คือ2วัน3วันที่ผ่านมานะ2วันคือวันนี้กับพรุ่งนี้แล้วก็มาลืมนิดนึงนะครับมีโอกาสที่จะนะฮะขึ้นมาทดสอบนะฮะหรือว่ามีโอกาสที่จะลงไม่แรงนะครับอาจจะมีการย่อแล้วก็เบรกพักตัวอยู่บ้างนะครับแต่พอ วันพฤหัสนะครับ Action Market นะครับค่อนข้างจะแรงอาจมีโอกาสนะครับที่จะลงมาทดสอบ high เดิมนะครับโทษทีทดสอบ low เดิมนะครับอยู่ที่สักประมาณ 3-4 พันจุดดังนั้นนะฮะกรอบการเคลื่อนที่ใน week นี้กราฟค่อนข้างจะวิ่งแรงนะครับต้นสัปดาห์มีโอกาสที่จะกระเตื้องหรือว่าพักตัว และพอปลายสัปดาห์มีโอกาสที่จะเหวี่ยงลงแรงๆแล้วก็ขัดแย้งกับระบบเศรษฐกิจที่เป็นเกิด inflation ต่างๆ แผนนโยบายต่างๆนะครับที่ขัดแย้งกันนะครับ ดังนั้นนะครับมีโอกาสนะครับที่จะอยู่ในกรอบการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับใครเทรดนะครับกรอบการเคลื่อนที่อยู่ที่สักประมาณ 7,000 จุดนะครับใครเรียนไปแล้วเรื่องการ money management ที่เป็น real time กับนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นะครับใช้ได้เลยนะครับณปัจจุบันในการวางแผนใน week นี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนแล้วก็วันนี้นะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอแก้ไขนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ